สำหรับผมแล้ว การวาดภาพ ก็เหมือนกับเรา ได้เชื่อมจิตวิญญาณระหว่างเรากับต้นแบบนั้นเอาไว้ด้วยกัน งานที่เห็น ที่มีบรรยากาศย้อนยุคแบบนี้ คืองาน ให้ สีสันอุตรดิตถ์ครับ ซึ่งงาน Hi สีสันอุตรดิตถ์นี้ ก็เป็นมหกรรมศิลปะดนตรีและของดีจังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งบรรยากาศในงานก็จะมีการจัดแสดงผลงานศิลปะ ดนตรี อาหาร และก็นิทรรศการศิลปะที่ บรรดาเหล่าศิลปินและก็นักวาดภาพครูอาจารย์สอนศิลปะในจังหวัดอุตรดิตถ์ ได้สร้างสรรค์ขึ้นมาครับ
วันนี้ก็จะมาเขียนภาพ พิธีเปิดสีสันอุตรดิตถ์ครับ แล้วก็เขียนภาพประกอบดนตรีที่กำลังเล่นกันอยู่เนี่ยครับ ซึ่งมันจะเป็นการเขียนหมึกจีนที่แบบ
อันนี้คือผลงานที่จะเขียนไว้สำหรับพิธีเปิดสีสันอุตรดิตถ์ ครับ และแน่นอนว่าผลงานที่ทางกลุ่มอุตรดิตถ์สเก็ตเชอร์และบางกอกสเก็ตเชอร์ ก็ได้นำภาพ จากการออกสเก็ต ตั้งแต่เมืองอุตรดิตถ์ ลับแล จนกระทั่งถึงเมืองพิชัยไปร่วมจัดแสดงที่งานนี้ด้วย โดยในช่วงพิธีเปิดงานผมก็ได้รับเกียรติให้วาดภาพและได้สร้างสรรค์ผลงานตามเสียงเพลงบรรเลงที่กำลังบรรเลงกันอยู่ครับ
เดี๋ยว ระวังอันนี้นะครับ
ปัดใช่ไหม
ใช่ครับ
ข้างหลังระวังหน่อยนะครับ น้องครับน้อง ครับระวังสะบัดสะบัดสะบัดหน่อยครับ
มาได้เลยนะคะ
หลบหน่อยนะครับหลบหน่อยนะฮะ
ให้
ครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ตัวอย่างให้แกได้ใช่ไหม
นี่โอ้มา
สะบัด
เดี๋ยวว่าลูกทีมมัน
ตอนนี้ สะบัดแรงอยู่ เข้ากับบรรยากาศ อ๋อ ตอนนี้จินตนาการของศิลปินก็จะเป็นไปตาม จังหวะเพลงแล้วก็แปลงที่ลงบรรเลงไป
ของเราก็จะมาไปเรื่อยๆนะครับก่อนที่ผู้ว่าราชการจังหวัดได้เยี่ยมชมบูธต่างๆของเรานะครับโดยเริ่มต้นที่บูธแรกของเราครับเป็นในส่วนของบูธจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์นะครับนำโดยนะครับสำนักนวัตกรรมศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยนะครับหรือ ISAC นะครับที่จะได้
ซึ่งในความรู้สึกของผม ตอนขนาดวาดภาพอยู่นั้น ผมได้ยินเสียงดนตรี และก็จังหวะของเสียงเพลง ผมแค่ปล่อย stroke ของพู่กัน จังหวะของอารมณ์ ความคิด เส้นทาง ที่เสียงนั้น ส่งผมออกไป สำหรับผมแล้วความรู้สึกงานนี้มันเหมือนกับการได้ออกไป พบปะกับผู้คน แล้วก็ พ่อค้าแม่ค้าทุกท่านก็ตั้งใจ ที่จะสร้างผลงานสร้างอาหารของเขามาอย่างเต็มที่ รวมถึงงานศิลปะที่หลายๆท่านได้ออกแบบสร้างสรรค์มาไม่ว่าจะเป็นผลงานของกลุ่มอุตรดิตถ์สเก็ตเชอร์และบางกอกสเก็ตเชอร์ ที่วางกันอยู่ ซึ่งมีผู้คน เดินมาชมและให้ความสนใจอย่างมากมายเลยครับ มันเหมือนกับการอัปเดตผลงานของคนอุตรดิตถ์ว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง ทั้งงานศิลปะวัฒนธรรมที่มีอยู่ผ่านการแต่งกาย ผ่านอาหาร ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จากการที่สัมผัสด้วยสายตา จากการได้พูดคุย สอบถามความรู้สึก ได้หัวเราะ ได้ยิ้ม ก็ทำให้ผมได้รู้สึกไปอีกอย่างหนึ่งว่า การมองเห็นอดีตนั้น จะเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ล้ำลึก ประสบการณ์ที่น่าจดจำมาไว้ให้เราได้ชื่นชม โดยเลือกประสบการณ์ดีๆนั้นมาไว้ดูแลหัวใจ และประสบการณ์ที่เลวร้าย ก็กลายเป็นความแข็งแกร่งของจิตใจ สำหรับปัจจุบัน เราก็ได้มองเห็นว่าผู้คนกำลังทำอะไรอยู่ ได้เห็นถึงการเติบโตที่เกิดขึ้นจากอดีต ซึ่งก็แน่นอนว่ามันจะทำให้เรามองเห็นอนาคตว่า เรากำลังจะไปที่ไหน และตรงนี้ก็คงจะเป็น3ส่วนสำคัญสำหรับชีวิต ก็คือการเข้าใจอดีต รู้จักปัจจุบัน และมองเห็นอนาคต และในความไม่แน่นอนของอนาคตนั้น มันก็ขึ้นอยู่กับว่าปัจจุบันนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ครับ แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ กับเก่งกิน เก่งเที่ยว อย่าพลาดนะครับ <laughs>